พามาชมหมวก NHK รุ่น K5R นะครับ ในราคา 3,200 บาทนะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะได้แว่นในตัวมานะครับ ซึ่ง มีแว่นกันแดดให้ และจะสังเกตได้ว่าแว่นตรงนี้จะสไลด์ลงมาแล้วจะมีความ เกือบสุดเลยนะครับ แค่นิ้วเดียวนะครับ ที่ตรงนี้ยังเหลือไว้ แต่ในมุมมองในการมองเนี่ย จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ มอง จากระยะไกลเนี่ยไม่รู้สึกว่า มีอะไรมาบังนะครับ แล้วก็น้ำหนักของหมวกใบนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,500 กรัม ซึ่ง หมวกใบนี้ผมรู้สึกค่อนข้างโอเค ตรงที่ น้ำหนักการกระจายของหมวกอะเวลา จับด้านหน้านะครับ หรือว่าจับตรงเนี้ยด้านหลัง จะรู้สึกว่ามันกระจาย แรงหมวกได้ดี มันจะไม่มีความหนักหรือความหน่วงเหมือนรุ่นที่ผมใส่อยู่ณขณะนี้นะครับ มาในส่วนของชิวหน้านะครับ ชิวหน้าก็จะเป็นแบบเป็นพินล็อกนะครับ ซึ่ง เลื่อนก็เลื่อนสุดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลาลงมาสุดก็จะมีปุ่มล็อกแก๊กไว้ตรงนี้นะครับ1แก๊กเลื่อนขึ้นก็ดันขึ้นมาให้สุดนะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาในส่วนของช่องลมด้านหน้าก็จะสามารถเลื่อนได้2ระดับนะครับ 1 อันนี้คือเลื่อนระดับที่1นะครับ ระดับที่2ก็เลื่อนตรงนี้เลื่อนสุดนะครับ มาในส่วนของช่องลมด้านบนก็จะมีตรงนี้ ที่ระบายอากาศนะครับ สามารถเลื่อนได้เลื่อนโดยไปทางขวานะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นรูปทรงของ NHK ของรุ่นนี้นะครับ จะมีสปอยเลอร์หลังมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนจะมีน็อตนะครับว่าเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ลวดลายนี้ก็จะเป็นของ Alonso นะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาตรฐานก็ตามนี้เลย นะครับ ซึ่งผมชอบ ลายนี้เพราะว่ามันเป็น มีดาว ส่วนตัวผมชอบดาวนะครับ แล้วก็มีแสงประกายวิบวับวิบวับตรงนี้ ซึ่งเขา ทำลวดลายมาโอเคมากๆเลยครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบหมวกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันในส่วนของนวมรุ่นนี้ก็จะมีความ นุ่มนะครับ แล้วก็สวมใส่แล้วสบาย ส่วนตัวผมใส่ไซส์ L เพราะว่า มันใส่แล้วมันกระชับดี ก่อนที่ผมจะซื้อผมก็ไป ลองที่ร้านมา แล้วก็ เฮ้ย รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันนุ่มกระชับดี มันเข้ากับรูปหน้าดีนะครับ ใส่สบายไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มี Emergency นะครับ เวลาเกิดกรณีฉุกเฉินเนี่ย เกิดในกรณีบาดเจ็บเนี่ยหรือล้มเนี่ยเราสามารถปลดตรงนี้ดึงออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ช่อง ใส่หูฟังบลูทูธนะครับ มีหูฟังตรงนี้รองรับมาให้ สามารถใส่ได้สองฝั่งนะครับ มาในส่วนของ สายรัดคางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดีๆลิงนะครับ ก็ จะไม่ใช่เป็นกิฟล็อกอันนี้เพิ่มความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือล้มนะครับ วิธีการ ล็อกก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับ วิธีปลดก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของความ แข็งแรงเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะแข็งแรงอยู่เพราะว่า ตรงเนี้ย มันไม่ใช่เป็นตัวพลาสติก แล้วตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่มันเป็นพลาสติก แล้วทีนี้มันแตกหักไปแล้ว แล้วก็มาในส่วนของที่การลมตรงคางนะครับ ตรงนี้ก็ จะออกแบบมาให้โค้งเว้ากับ ตามใบหน้านะครับ แต่ว่าเสียดายแอบนิดนึงตรงที่มัน น่าจะยาวกว่านี้อีกหน่อย มันน่าจะกันล้มได้ดีมากกว่านี้ สำหรับหมวกค่าตัว 3,200 บาทผม คิดว่าในราคานี้ก็คุ้มนะครับ แล้วอีกอย่าง มันได้ลวดลายที่สวยนะครับ นะฮะ ส่วนตัวผมว่าลวดลายมันสวยมากๆเลย แล้วก็มีมาตรฐาน มาให้นะครับ เรื่องการใส่เนี่ยผมก็ใส่แล้วนะครับ ก็สบาย แล้วเดี๋ยวเรา ลองไปทดสอบการขับขี่ดูนะครับว่า รุ่นนี้เวลาขับขี่แล้วมันมีอาการหัวโยกไหมหรือยังไงนะครับผม
โอเค หลังจากผมใส่หมวก NHK นะครับ รุ่น K5R นะฮะ หลังจากที่ได้ลองขับประมาณ 20 กิโลนะครับ จะพบได้ว่าหมวกก็ มีความลู่ลมดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ เรื่องการเก็บเสียงเนี่ย ก็ ถือว่าไม่ได้ทำเก็บเสียงได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีเสียงบริเวณด้านบนอยู่นะครับ หมวกอะมีความที่แบบ เก็บเสียงได้รอบข้างหูแต่ว่าข้างบนเนี่ย เสียงลมมันเข้าเยอะอยู่นะครับเหมือนเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงฟ้าร้องอะเหมือนเก็บเสียงมาบนบริเวณหัวอย่างเงี้ย แล้วก็ เวลาขับประมาณ100ขึ้นอะเวลาเอียงหัวเงี้ย มันมีเสียงวีดวีดวีดเข้ามาบริเวณตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรแต่เนี่ยคือสิ่งที่ผมพบเจอกับหมวกใบเนี้ย อันนี้ผมก็ลองเปิด อันนี้ดูรูระบายอากาศข้างบนดู แต่รู้สึกว่าเงียบ กว่าหมวกที่ผมใส่พอสมควรอยู่ ตรงบริเวณหูนะฮะ จะเก็บเสียงได้ดีแล้วก็เรื่องรูระบายอากาศด้านหน้าเนี่ย ก็ ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ เรื่องความเย็นที่ลอดเข้ามาในบริเวณช่องปากนะครับ อันนี้ผม ลองเปิดนี้ดู อันนี้ลมก็เข้าเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องแว่นตา ในขณะขับขี่เนี่ย ด้วยความที่แว่นมันใหญ่พอสมควรนะครับก็ทำให้มองเห็น ทัศนวิสัยได้ชัดเจนแต่ก็ จะมี รูช่องนะครับ ที่เว้าอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันโล่งนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรอยู่ครับกับในราคา 3,200 บาท เรื่องความเงียบก็โอเคอยู่ครับ แล้วก็เรื่องรูลมเนี่ย ก็ทำได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพูดในส่วนเรื่องของ การที่มองทัศนวิสัยไปด้านหน้านะครับว่าเรื่องมุมมองเนี่ยมันกว้างไหม โดยส่วนตัวมันก็ทำได้โอเคอยู่ครับ มุมมองกว้างพอสมควรเวลาจะเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ย มันก็ชำเลืองมองได้ดีอยู่นะครับไม่มุมไม่แคบ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างหมวกที่ผมใส่อยู่อ่ะ มันก็มุมมองแคบกว่านี้นิดนึงแต่ว่านิดเดียวนะครับแต่ รู้สึกได้อยู่ แต่แอบติเรื่องแว่นตาเนี่ย มันมีช่องโผล่ออกมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ มันก็ทำให้เห็น บริเวณตรงช่องนิดๆนะครับ ที่ชอบเนี่ยก็ หมวกน้ำหนักนะฮะ มันจะ รู้สึกว่ามันเบา กว่าที่ผมคิดเอาไว้นะตอนแรกผมก็คิดว่ามันหนักเพราะว่าด้วยความที่มันน้ำหนัก 1,500 กรัม นอกจากจะ ถือจับ แล้วเนี่ยเวลาตอนใส่เนี่ยมันก็กระจายน้ำหนักดีอยู่นะครับ มันไม่ หนักไปทางใดทางหนึ่งนะครับมันช่วยกระจายแรง น้ำหนักเยอะนะครับ ก็ผม อาจจะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากท่านใด มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ